ครับสวัสดีนักตกปลานะครับ วันนี้น้าต้นมาตกปลาที่บ่อตกปลาหนองกรุงธนสารนะครับ เป็นแมตช์สวาย คันละ300 บาท 5,003 หัวนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันอีกสักตั้ง จะมีปลามีช่องหรือเปล่านะครับเหลือเวลาอีก 5 นาที วันนี้คนมากมายมหาศาล นะครับ ดูสภาพบ่อกว้างนะครับ สปิวชิงริว เยอะมาก มัน โอเพ่นนะ ไม่ได้จองหมายนะครับ แต่วันนี้เข้าดวลเดือดเลย เพราะว่ามาสายไม่มีที่ลง
มาเร็วมาครบหรือยังครับ
เดี๋ยวรอดูกัน
มาครบแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยครับและก็ประจำจุด
วันนี้เล่นเป็น ตีตะกั่วเลยนะ เบ็ด 10 ฟุตลอกเบอร์ 4,000 นะครับ เดี๋ยวตีตะกั่วเลยเกี่ยวนมปัง
ว่ามันสิกินนั่นเหยียบเหียใส่
นะ เขาบอกว่าเหลือเวลาอีก 5 นาที เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะปั้นเหยื่อนะ
ตราช่างพร้อม มาเร็วพร้อม5 4 3 2 1เริ่มทำการแข่งขันครับ
อ้าว อีกแล้ว ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อ เขานับแล้ว
ขอให้นะทุกท่านทุกทีมงานครับจงโชคดีครับ
โดนอีกแล้วครับแมตช์นี้แมตช์ที่แล้วก็ บอกว่า5 นาทีแล้วก็5 4 3มาเลย มันแรกขอ อ่านนะปูเอ้ยเดี๋ยวลองเกี่ยวขนมปังก่อนนะโอ้โจ้อย่าพึ่ง
มาลุ้นกันครับใครจะเป็นผู้โชคดีขึ้นมายืนให้เขาเตะเป็นตัวแรก
หยอดน้ำหวานก่อน ไปหยิบเหยื่อกัน เหยื่อแรก ครับ
ถือแค่ร้อนเลย แม่นบ่ บุดดิ
ไปใกล้ก่อนนะ
ผมใกล้ท่านเนาะ
โอ้ย เหยียบเป็นหัวซักตัวนี้ ข้าเบิ้งบ่ได้เบิ้งใหม่
วันนี้น้าป๋องก็มาครับ วันนี้มาฉายเดี่ยวครับน้าป๋อง ตักได้หนึ่งตัวครับ
อะไรวะ กินเลยวะ
ของทางด้านทีมงาน12 สิงหาครับตักได้หนึ่งตัวแล้วครับ ปลาไซส์แรกครับเราเล่น 1.30 นะครับ ไซส์ที่2ครับเราเล่น 1.70
นะเราดูกัน
และก็ปลาน้ำหนักสูงสุดครับ สำหรับ ตัวต่อไปครับ12 สิงหา 1.21 ครับ
อีกแล้วครับ
ตัวต่อไปครับทีมงาน
ปลาหน่อยวะ
พรานเด็กหมู่11ครับ 1.38 ตัวต่อไปครับทีมงานก้นบ่อ
บ่หอดดอก ไปบ่ หน่อยพูด โล3ย่างบ่หอดดอกหน่อย เสียเวลาซื้อ เท่าไหร่ครับบ่กิน อันนั้นเท่าไหร่ครับบ่กิน
น้ำหนักยอครับก้นบ่อ 1.48 ครับ
หน่อยอยู่ครับ
นะครับตรงนี้
โอ้ย มันวิ่งหางบ่
ขออนุญาตเทสอีกหนึ่งรอบนะครับ
เมื่อกี้มุดไปแล้วขึ้นมาได้ยังไง เก็บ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 เร็วๆเลยครับเออสวย
ตอนนี้มีปลาครับ หมายเลข
อีเหลีย
เฮ้ยหนีเข้าไปกินผู้อื่นเฉย
ถูกต้องนะครับ
ไก่ตัว
ต่อได้เลยนะครับตัวนี้
เอาไหม
ปลาต๋องมาอีกแล้วนะครับ
เอี่ยงวะ
เขาเสียกว่ะ โอ้ยอิหยังวะ
ปุ่มแล้ว
หมายเลขคันเบ็ดครับ248ครับ
ปล่อยมันแลนดูมันแลนเนาะ
คนตาดีเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้พิเศษน้ำนะครับ
เอาต้องสู้กันละ
สู่แบบไหน
สู้กับสายที่ของอยู่สายที่แดงนะ
หล่อน้ำหนักนะครับตัวนี้
มันย้อนบ่
มันสายขาดปุ่มเนี่ย
รุดแล้ว โอ้
ว่าสายต้องสู้
1.50 ครับเต็มเข็มครับสำหรับปลาอึ่งครับตัวนี้ปลาตอง อึ่งทุกสายครับไม่ได้เล่น
หลายสิ่งนี่
อัน
สายยักษ์ก่อน
เอายันพาเช็ดปลาผมไปไม่ต้องเขินป๋า
สาย 8 8 ปอนด์
โอ้ยอย่าไปสู้กับมันกัน
บอกให้ลงตั้งแต่เช้าแล้วไม่เชื่อ
สาย10โอ้ย เข้าสายไหม
กันสายบวกกันมันพ่อดึงอยู่
ตัวนี้นะครับทำให้
อัน หน้าทุน
หลายทีมงาน
บอกว่าเอาเก็บทุนพลิกสายมันที่ของอยู่ดิ
นะครับเกี่ยวกระปิดกันเลยนะครับ สำหรับปลาตองบอกแล้ว
หน้า ทุนพลิกเดี๋ยวสายมันที่ของผมยานมันของไหม
ก็มา โดนมากับตัวเองมาแล้วนะครับ
ของผมมันติดแล้วบัดนี้มันหลอดเสือกมันทับผมยานมันของหน้ามันสิยากเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกก็ละ ป่ายังอยู่เดี๋ยวพุ่นน่ะเบิ่งแลนพุ่นน่ะ
ไม่เป็นไรครับป่าครับช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะครับเราก็
ปล่อยยาวๆบ่ได้ตัว
เหมือนกับว่ามัน
ลงเพิ่มได้เลยนะครับอึ่งนะครับช่วงบ่ายเราก็จะปิดรับสมัคร
เหมือนกับว่า
ถึงบ่ายสองกันเลยทีเดียว
เขาปุ่มแล้วปุ่มนึง
เนี่ย
นะครับนาท่านไหนอยาก
อยู่นั่นน่ะ
เสียก
จะลง อึ่งช่วงบ่ายเพิ่มเติมก็
ปุ่มแดงไม่เศร้านี่
มาพร้อมมาเร็วนะครับ
ดึงขาดแล้วเสียเวลาคือ
แม่นเสียเวลา
มาอีกแล้วนะครับ เป็นปลาสวายนะครับ
ดึงโยโย่อย่าดึง ผ่านนั่น ดึงโยโย่
บอกครับปล่อยก่อน ปลาเลี้ยนนี่เด่นยังอยู่ดิปลา
อินเตอร์ฟิชชิ่งครับ บอกว่าหนูไม่ยอมนะหนูจะเอาให้ได้นะ
มันคือบ่เอาออกว่ะ
จะรักษาแชมป์ไซส์รองให้ได้นะครับ
ปลายเบ็ดด้วยตัว
เอาที
หวายตัวนี้นะครับหมายเลขคันเบ็ด 59จุ่มหนักจุ่มฐานจุ่มเบาครับ
โอ้ขาดแล้ว
หล่อน้ำหนักครับ
อุ้ยปลายังวะ
น้ำหนักที่ออก
โอ้บ่ยัง
1.48 นะครับผมโอ้โหนะครับตัวนี้
วงเจ้าบ่
เนี่ยมันมีสองสายของผมก็ไปติด
มีอึ่ง
บ่
ขาดอยู่หัน
นะครับสาย 40 60 100 นะครับ
มันมีสายห้อยอยู่ข้างล่างน้ำเด้
บ่ฮอด โอ้ยมาเลย 1.50 กูมาแล้วบัดนี้
เออมุดไปมุดไปทั้งซ้ายทั้งซ้ายกดกดกดไปก่อน
ขามบ่ขามมาแล้ว ป่าขวาเด้อครับป่าขวาเด้อ
อีก20 นาทีครับสำหรับถึงรอบเช้า มีปลารอช่างหนึ่งตัวครับทีมงานครับ
เอาหลุดโอ้ยังอยู่ โลสาม
ทีมงานพอชอต่อ
ได้บ่ หลุดแล้ว โลหาวะ เสร็จออกวะ
พิเศษน้ำครับหนัก
นี่ละบ่าโลหา
น้ำหนักที่ออกครับ 1.21 ครับ
เอาแบบได้วะ เสร็จออกดิ
เก้าที่เอาปลา
ป่าโลหะแล้วนี่
โลห้าเช็ด แต่โลห้าเช็ด
ป่าอึ้งวะ ไปสั่งปลาอึ้งวะ ครับขณะนี้มันผ่านไปบ่ายโมงแล้วนะไม่ติดรางวัลได้ปลามา3ตัว เดี๋ยวสู้กันต่อนะครับช่วงบ่าย แต่ก็ ปลามันช็อตนะครับกินยากถ้าตีไม่ถึงก็เงียบไปเลยตอนนี้เล่นเป็นทุ่นอย่างเดียวนะครับ หมดไกลๆครับ เดี๋ยวรอดูกัน ช่วงบ่ายว่าจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงไหมแต่รอบเช้าคือไม่มีอะไรติดไม้ติดมือนะครับ หมดเวลาแล้ววันนี้ได้ปลาแค่3ตัวนะ
3 2 1
ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
0 หมดเวลาทำการแข่งขันครับ
เดี๋ยวแมตช์หน้าจะไปยังไง
มีไหมครับ ปลาที่ขึ้นจากน้ำครับ
หมดเวลาแล้วครับ
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งตัวครับอยู่หน้าตาชั่งครับ
แมตช์หน้าว่ากันใหม่
มีอีกไหมครับ ถ้ามีก็ตะโกนนะครับ
เพราะว่าแมตช์นี้เราก็สู้เต็มที่แล้ว
น่าจะไม่มีนะครับ
ทั้งสายสั้น ตีสั้นตีไกลตียาว ตีทุกอย่างแล้ว สุดความสามารถแล้ว
มีนะครับ มาเหลือกระลงมาอีกหนึ่งคันมีอีกไหมครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูปลา3ตัว
ซ้ายมือ
ที่เราได้กัน นี่นะ แค่นี้แหละ แค่3ตัวนะครับ
มีของท่านนิติกรเดี่ยวหนึ่งตัวครับสองตัวครับสุดท้าย
ตัวไหว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
สองตัวน่าจะสองตัวครับ สองตัวสุดท้ายครับของแมตช์ประจำวันที่
เดี๋ยววันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
17 สิงหาคมครับ